ผมเป็นช่างมือดำครับ กินน้ำมันเปรียบเหมือนกินน้ำหอม จาระบีเปื้อนท้องหม่อมแหม่มไปทั้งตัวครับ หน้าที่รัดตัวทั้งหน้าทั้งตัวก็มีแต่น้ำมันกับจาระบี หน้างานทำตามหน้าที่สู้เต็มที่กับอาชีพที่รัก เด็กช่างครับ สองมือเปื้อนดำทุ่มทำทุกวันก็เพื่อฝั่งฝันของครอบครัว สู้ๆกันไปครับ